สวัสดีบทบาทการแสดงจากดาวยั่วฝ่ายหญิงประจำทีมงานครับน้องแป้งศิลปกรมาลัยนาค รับบทบาทเป็นในท้องเรื่องติดตามชมครับ
สวัสดีจ้า หนาวไหมแม่ ออกมายืนร้องก็ไม่ต้อง สงสัยว่านี่แหลงนางร้าย ตอแหล ออกมายืนร้องไม่ต้องสงสัยว่านี่แหละนางร้ายตอแหล
นี่
กราบพระดูที่มา มันด่าพ่อแม่ว่าฉากนี้ตอแหลร้องกล่าวว่ารับบทนางร้ายใครๆก็รู้ฉันถนัดโม้เรื่องแรดว่าแดงดาวเล่าลือเขาลือกันในแซดปากนี่ด่าจันแจ จนเช้านี่ผู้ชมที่มาเชื่อกันไหมแม่เอ้าผู้ชมที่มาเชื่อกันไหมแม่ ไม่มีใคร ตอแหล เกินเรา อากาศหนาวเสียงเปลี่ยนขออภัยด้วยนะคะ